จมขอบใจถึงผู้ประเนนปันแหงเมื่อในเฮาคาเตียไปวนมิดทาโนด ถึงมันผายฐานหือก่ออ่ำเอามาแตบต้นไม้ไหล มีดโกนแม้มันจะคมมากมายแต่ก็ไม่สามารถที่จะมาตัดหรือโค่นต้นไม้ได้ฉันใด ตามัดอำนั้นห้องว่าตาแมด มันแก่นมันแข็งฐานหือก่ออ่ำเอามาทาหนวดไหล มีดโกนหนวดถึงแม้จะคมมากมาย แต่ก็ไม่สามารถนำมาตัดโค่นต้นไม้ได้ฉันใดก็ฉันนั้น คนทุกคนย่อมมีความสำคัญมีบทบาทและหน้าที่ดั่งมีดโกนและ ขวานโค่นต้นไม้ ก็นั้นแลเฮากูก็มี ลำลองคึกตอน จอมหนัง อ่าตั้งหู้ตั้งเป็นเหมือนเจ้งหนังตามาดเหมือนเจ้งหนังมิดทาหนวดเมื่อในเกาคาย้อนต่างเกจูถึงผู้ปันเนนปันแห้งในข้อง in lovetai Channel ให้ ยุ่มย้ำนับยามตัวเจ้าเก่าแล้วก็เดินไปข้างหน้าสร้างคุณงามความดี